วัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่องเก้า
กิ
เก้า Channel นะคะวันนี้เรามีเรื่องที่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ คุณแม่ยูกิกับคุณแม่ฮานะลูกของเขา ออกลูกเลยนะคะฟองที่หนึ่งทั้งสองกรงเลยคือเราเคยเปิดไปแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เลยนี่น่ารักไหม แล้วก็ ส่วนคุณแม่ยูกิก็จะอยู่ข้างในนี้ นี่เขาจะดูลูกแล้วพ่อเขาก็จะกินอาหารแล้วเขาก็จะไปป้อนคุณแม่ ให้แม่เขาไปป้อนลูกตอนนี้ตอนที่เราเปิดดูเราเห็นกระเพาะของน้องมีสีเหลืองแล้วมีอาหารแล้วด้วยแต่ของไอ้นี่ได้ดูแค่ครั้งเดียวนะคะเพราะคุณแม่เขาไม่ออกมาเลย แล้วคุณพ่อเขาก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยเพราะคุณแม่เขาดุ นี่พ่อเขากลัว แม่ทำไมกลัว แล้วอีกอย่างเลยนะคะก็คือ เครื่องวัดอุณหภูมิเอาไว้สำหรับนกนะครับคืออันนี้คือความชื้นนี่คืออุณหภูมิ นี่เราจะดูได้ว่าระยะที่นกสามารถฟักไข่ออกมาก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะคะ
เป็นความชื้นที่ดี
นกถึงจะ ใช่นกถึงจะเจาะไข่ออกมาได้เลยนะคะ
เจาะไข่ทำไงอ่ะ
เจาะไข่ก็ แล้วก็ออกมาจากไข่เลยนะครับ
อันนี้ราคากี่บาท
สองพันห้า อันนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทเองของเสี่ยวมี่ นี่ผมไปซื้อมาจากห้างเลยนะ
แล้วถ้าที่บ้านขาดความชื้นต้องทำยังไง
แล้วใคร ก็เอาน้ำวางไว้ใกล้ๆเลยนี่ถ้วยน้ำแบบนี้ แต่ถ้าเกิดไม่อยากวางไว้ตรงนี้ก็วางไว้ในบ้านเขาก็ได้นะครับเขาจะได้กินน้ำได้ด้วยทั้งสองใน ในรังฟักไข่ครับ หรือว่าใครอยากให้มีไอที่วางอุณหภูมิก็ได้หรือใครจะวางแบบนี้เลยก็ได้นะครับแล้วแต่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นกฟักไข่อยู่เราจะเสริมให้เป็นข้าวโพดหรือขนมปังโฮลวีตก็ได้หรือจะเป็นก้อนแคลเซียมก็ได้ด้วยนะคะนี่ ส่วนกรงนี้กินเรียบเลยเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ กินเก่งมากแล้วเราก็มาดูหงหยกเรากันได้นะใครคิดถึงบ้าง หงหยกสี่แสบแล้ว แล้วตอนนี้น้องลิซ่ากับน้องแลมโบ้มีท่าทีว่าจะออกไข่อีกแล้วนะคะผสมพันธุ์กันเลยเมื่อวานผสมพันธุ์สองครั้งเลยนะคะ นี่คุณแม่ลิซ่าน่ารักมากใครที่อยากได้ลูกนก ของคุณแม่ยูกิกับคุณแม่นะหรือคุณแม่ลิซ่าก็ได้ไปกันได้ที่เพจ นาทัชชาฟอร์พัทเลยนะคะหลังไมค์ครับหลังไมค์ แล้วถ้าเกิดลูกออกมาเป็นสีอะไรผมจะบอกนะครับแล้วก็เพศอะไรด้วย ใครที่อยากได้ให้ทำคอนเทนต์แบบไหนพิมพ์ได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างและหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณครับ